สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับคุณยายมาเฟืองและคุณป้าครับอ่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับขณะนี้เราอยู่ที่สถานที่ที่วางศิลาฤกษ์หรือปักหลักที่
เชิญคุณสองคนมานั่งด้วย
มานั่งด้วยใช่ไหมฮะ
<laughs> เดี๋ยวเชิญพี่ติ๋วกับพี่นิตยามานั่งเข้ารายการด้วยกันค่ะ
เอามามา พี่เตี๋ยวมายายมาเฟืองอยากมานั่งเข้ารายการด้วยกันครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่สถานที่ที่เราจะวางศิลาฤกษ์สร้างเป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องของสมุนไพรใบยาแล้วก็ขยายโอกาสไปจนถึงเรื่องของการสร้างโรงพยาบาลสมุนไพรนั่นเองนะครับซึ่งในวันนี้เราได้รับเกียรติจาก สองสองท่านนะครับที่ได้เดินทางมาจากกรุงเทพแล้วก็อีกสองท่านนั้นมาจากพัทยาจอมเทียนนะครับซึ่งวันนี้ก็มาร่วมบุญกันในนามของโครงการที่เราจะสร้างศูนย์การเรียนรู้เรื่องของสมุนไพรนั่นเองนะครับท่านแรกอยากจะแนะนำครับคุณยายมาเฟืองครับ และก็คุณป้านะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
และสองท่านนะขวามือผมก็คุณ
นี่พี่นิตยากับพี่ติ๋วนะคะสวัสดีค่ะ
นิด นะครับสวัสดีสองท่านด้วย ครับครับพอเราทราบว่าทางอาจารย์หมอสุพัฒน์บุญแสงจะสร้างโครงการครั้งนี้นะครับวันนี้นะฮะซึ่งคุณยายมาเฟืองและคุณป้าเนี่ยได้เดินทางล่วงหน้ามาตั้งแต่เมื่อวานได้ถวายเงินให้กับหลวงปู่นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทตามภาพที่เราเห็นอยู่ขณะนี้เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการก่อสร้าง โรงพยาบาลสมุนไพรขึ้นนะครับคุณยายมาเฟืองครับ
ปูน ปูนห้าสิบตันค่ะ
ฮะ
ปูนห้าสิบตันเป็น
อ๋อปูนปูนอีกห้าสิบตัน
อ๋อ
ไม่ใช่ปูน รับปากหลวงปู่สี่สิบก็เพิ่มมาอีกสิบเป็นห้าสิบ แล้วก็คิดเป็นตัวเงินออกมาแล้วก็หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน
อ๋อ
อ๋อเป็น หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ปูนสี่สิบตันนะฮะเป็นห้าสิบ
ห้าสิบตัน
ห้าสิบ
ตัน
ห้าสิบตัน
ตันห้าสิบตัน
นะครับซึ่งจะตรงเนี้ยสถานที่ตรงนี้อีกสักครู่เวลาเก้านาฬิกาเนี่ยก็หลวงปู่จะเดินทางมาถึงแล้วก็จะทำพิธีต่างๆเป็นสิริมงคลนะครับซึ่งสายบุญครั้งนี้แน่นอนนะครับท่านหนึ่งมาจากพัทยาท่านหนึ่งมาจากกรุงเทพอ่าคุณยายมาเฟืองฮะการที่ทางอาจารย์หมอสุพัฒน์บุญแสงหรือครูบาทองด้วงเนี่ยจะสร้างเพื่อส่วนรวมเนี่ย คุณยายมาเฟืองรู้สึกยังไงครับ
ก็ปลื้มใจนะคะ
ครับ
ปลื้มใจดีใจ
ติดตามหลวงพ่อมาตลอดนะ
ค่ะ
ครับ
ก็รักษาหลวงพ่อมา
อ๋อ
ตั้งแต่ ห้าห้า
ปีห้าห้าอ๋
โอ้
ห้า
อ
สิบกว่าปี
ห้าปลายปี
ก็สิบกว่าปีนะ
ค่ะตอนแรกรักษาแผนปัจจุบันรักษาไปรักษามาเอ๊ะขามันบวมมันจะเป็นไตเขานะ
อืม
อ๋อคุณยายนี่เป็นขาบวม
มันหกล้มไงฮะ
อ๋อ
หกล้มแล้วก็มันก็เดินไม่สะดวกแล้วมันปวด
ปวด
ก็รักษามาตลอดมันก็
ครับ
ไม่ดีขึ้นนะคะ
ครับ
เอ๊ะ
อืม
เรามาดูทีวี เขาบอกว่า ที่วัดสระแก้วอะมียาดี
อ่า
ก็ลองมาไหนๆแก่แล้วจะตายอยู่แล้วไม่เป็นไรนะเรา
อ๋อ
อ๋อ
ยอมตายยอมตายนะคะ
มามาหาหลวงพ่อที่วัดสระแก้วในสมัยนั้น
ค่ะ
ปีอะไรฮะ
อ๋อ
มันก็ห้าห้าปลายปี
ปีห้าห้าเนี่ยนะ
ค่ะห้าห้าปลายปี
อ๋อแล้วแล้วเอ่อคุณยายมาเฟืองได้ใช้สมุนไพรตัวไหนฮะกินมาตลอด
มันมีบำรุง
ฟอกเลือด
ฟอกเลือด
อ่าตัวฟอกเลือด
มีหลายตัวฮะยาระบายก็ดีอะไรก็ดีหลายตัว
ฟ้าทะลายโจร
อ๋อ ก็จะมีกวนเหลืองกวนดำหรือเป็นพวก
อ๋อ
ค่ะ
สมุนไพรต่างๆเหล่านี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ชงร้อน
ชงร้อนก็มีฮะแล้วก็ ความดันนิดหน่อย
อ๋อ
หลายๆตัว
อ๋อ ค่ะทั้งยาเม็ดเอ่อแคปซูลยาต้มยาชง
ใช่ใช่
อ่ะ
อ่า
แต่ตอนนี้ก็จะเบาแล้วนะเพราะมันดีขึ้นแล้ว
เพราะว่าแข็งแรงดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้ว
อืมอืมอืมนี่ครับก็เป็นความศรัทธาในในตัวหลวงพ่อมาตลอดแล้วก็ติดตามแม้ว่าจะมีกระแสข่าวเข้ามาในทิศทางที่แต่ว่าคุณยายเมืองเฟืองนี่ศรัทธาที่ตัวหลวงพ่อนะ ครับได้ร่วมบุญมาตลอดเจาะน้ำบาดาลมาไม่รู้กี่ที่นะ <laughs> ตั้งแต่ปางข้าวสารเอาง่ายๆผมก็เลยว่านี่คือความเป็นมาของอ่าคุณยายมะเฟืองนะครับจากวันนั้นถึงวันนี้คุณยายมะเฟืองคิดว่าทิศทางในอาการของตัวเองเนี่ยประเมินแล้วว่าดีขึ้นยังไงฮะ
ดีขึ้นหมายถึงก็สุขภาพ หน้าตาอะไรต่ออะไรมันก็ผ่องใส
ฮัลโหล
นี่นี่นี่คนนี้ฮะอันนี้กินของแดงนะยาฟอกโลหิต
จ้าจ้าพี่ติดธุระอยู่เดี๋ยวพี่กลับวันนี้นะ
เหมือนกันตัวเดียวตัวเดียวกันเลย
อ่าอ่าฮะก็ก็อยากจะอาศัยว่าทั้งท่านผู้ชมที่ชมรายการบางคนนี่อาจจะไม่เชื่อแต่ว่าถ้าท่านได้มาที่นี่นะครับแล้วก็มาสัมผัสแล้วก็มาดูการปรุงยานะน้องเตยนะนะ
จ้าจ้าจ้าพี่กลับวันนี้ค่ะพี่กลับวันนี้
ค่ะ
ครับน้องเตยพอจะเอ่ยถึงพี่พี่พี่ติ๋วกับพี่นิตยาตอนนั้นมา
และอีกสองท่านนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นแฟนคลับรายการของเราด้วยก็คือพี่ติ๋วนะคะแล้วก็พี่นิตยาซึ่งเดินทางมาจากนาจอมเทียนพัทยาเลยออกจากบ้านมาตั้งแต่เที่ยงคืนค่ะคุณผู้ชมวันนี้ความตั้งใจของพี่ติ๋วคือแบบว่าตั้งใจมาร่วมบุญในครั้งนี้แล้วก็มาแล้วรู้สึกยังไงบ้างศรัทธาในเรื่องของแบบว่าการทำสมุนไพรของหลวงพ่อยังไงบ้างคะอยากให้พี่ติ๋วได้พูดกับคุณผู้ชมสักนิดหนึ่ง
ก็ศรัทธาในตัวหลวงพ่อแล้วก็ศรัทธาในตัวสมุนไพรของหลวงพ่อ เพราะใช้แล้วมันมีประโยชน์ได้ผลจริง
อ่า
ได้ผลจริงเพราะว่า ใช้มานาน
ค่ะ
แล้วก็ศรัทธาในตัวหลวงพ่อก็มาทุกงานที่หลวงพ่อมีงาน
ครับ
อืมค่ะตัวพี่ติ๋วเองคือมีเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพมีปัญหาสุขภาพในเรื่องไหนคะตอนแรกเลย
ก็มีความดันนิดหน่อย
ความดัน
มีความดัน
ตอนนี้ก็กินก็ความดันก็ไม่มีตอนนี้เหลือร้อยสิบกว่า
ที่นี่
อ่าตอนนี้ก็คือแบบว่าทานข้าวได้แบบว่าอร่อยเลย
อ๋อ
ไม่ไม่อยากอร่อยแต่มัน
อันตราย
อ๋อ
ก็อร่อย
อ๋อ
อร่อยเลย
ค่ะ
อร่อย
ก็เป็นสายบุญทั้งสองท่านเลยแล้วก็พี่นิตยาด้วยนะคะอันนี้ก็คือแบบเป็นประสบการณ์ที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นในเรื่องของการทานกล่องแดงหรือว่าตัวสมุนไพรฟอกโลหิตนั่นเองนะคะเดี๋ยว
ครับ หน้าตาถึงสดใส
ใช่เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะแบบว่าอยากรู้ว่าพี่นิตยาทานอะไรทำไมถึงแบบหน้าตาสดใสขนาดนี้
เออเป็นอะไรและทานอะไรตอนนั้น
ตอนครั้งแรกก็เป็นโรคหัวใจก่อนเป็นโรค
อ่า
หัวใจเต้น
หัวใจเต้นผิดจังหวะ แล้วก็เป็นภูมิแพ้
ผิด
คือ คือหายใจไม่ได้อะนอนไม่ได้กลางคืนจะนอนไม่ได้เลย ต้องมียาพ่นจมูกตลอดเวลา
อ๋อ
ค่ะ
เป็นมาประมาณเจ็ดแปดปีละ
อืม
แล้วคราวนี้พอก็ไม่ได้ตั้งใจจะมากินรักษาภูมิแพ้ ตั้งใจจะกินรักษาหัวใจ แต่ภูมิแพ้มันหายอะค่ะมันหายไปแบบ
อ่
อ๋อ
เราลืมเลยอะลืมว่าเราต้องพ่นจมูกทุกวัน
า
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะวันละเป็นสิบสิบรอบเงี้ยแล้วมันตอนนี้ก็คือไม่ได้ใช้แล้ว
ครับ
ค่ะ มันเหมือนมันมันควบเหมือนกันไง
ผลพลอย
ซื้อหนึ่งได้สองอะไรเงี้ย
เออเป็นผลพลอยได้นะ
ใช่
<laughs> หนึ่งในสองเอ่อดังพี่พี่ติ๋วก็บอกว่ากินมหาการนี่ก็เอ่อก็คือเวลาขับรถไปไหนมาไหนไกลๆไม่เหนื่อย แต่ขับรถเก้าชั่วโมงได้นะ <laughs> อย่างเรือเนี่ยไม่ธรรมดานะเอ่อแล้วนอกจากอ่าฟื้นฟูเรื่องหัวใจหัวหัวใจเต้นผิดจังหวะแล้วกับภูมิแพ้เนี่ยหายขาดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้ำหนักเพิ่ม
น้ำอันนี้มันเพิ่มอ่ะมัน <laughs>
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 แล้วคือแบบว่าเราอายุเยอะแล้วก็มันก็มีน้ำหนักขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็ดีแบบว่ามันเหมือนกับ
ถือว่าดีค่ะ อ๋อ
มันก็ดูดีอะนะเราอายุเยอะแล้ว
เอ่อ
ค่ะ
ครับครับดีแล้วหน้าตาผิวพรรณแล้วก็ไม่มีโรคเดินทางไปไหนมาไหน
เออ ใช่ไปไหนได้ไปได้ทั่ว
ไม่ไม่เหนื่อยง่าย
ไม่ไม่เป็นไร
ครับครับตอนนั้นคือหัวใจผิดจังหวะเข้าไปอ่าโรงพยาบาลแล้วไปศึกษาแล้วว่าต้องใช้เวลาแล้วใช้งบประมาณเท่าไหร่
ใช่ใช้งบประมาณก็คือไปจี้กระตุ้นก็คือประมาณไม่รู้ว่าหมอเขาก็ไม่รับรองว่ากี่รอบจะหายก็ครั้ง
อ
อ๋อ
แรกอาจจะไม่ตรงก็ได้ไม่ไม่ถูกจุดมันที่มันห้องห้องที่ว่าไม่ถูกห้องมันที่มันเต้นผิดจังหวะ
ืม
ก็คือทั้งหมดก็ประมาณรวมๆแล้วก็น่าจะประมาณล้านกว่าบาทนะคะ
อันนี้ล้านกว่าบาทนี่เราเราได้จ่ายไปแล้ว
ใช่ ยังค่ะยังไม่จ่ายก็คือก็
อ๋อ ตั้งที่
ก็พอดีแฟนดู
ดูในทีวี
อ๋ออยู่ในช่วงกำลังตัดสินใจแล้วมาเจอทางอาจารย์หมอสุพัฒน์พอดีอ๋อ
ค่ะดูค่ะ ใช่ เออใช่ ก็เลยแฟนก็พามาตอนห้าทุ่มเลยวัดสระแก้ว
โอ้โหสุดยอด
มาถึงห้าทุ่ม
ไปออกมาจากบ้านตั้งแต่ห้าทุ่มมานอนรออยู่ที่รถเลยที่วัดสระแก้วเลย
อ๋อ
โอ้โห
คราวนี้พอทานยาไปแล้วมันมีความรู้สึกว่าเราไปตรวจแล้วหมอเขาบอกมันดีขึ้น ค่ะมันดีขึ้นก็คือตอนนี้ก็หมอเขาก็ไม่ได้จ่ายยาอะไรเพิ่ม
อ๋อไม่ได้กินยาโรงพยาบาลแล้ว
ค่ะมันก็เหมือนกับว่าเขาก็ให้มาแต่ว่าเราก็ไม่ได้กินอะเพราะว่ามันดีแล้วอะ
อ๋อ
ก็ไม่กินก็กินแค่ยาสมุนไพรอย่างเดียว
อ๋อ ครับ
เราไม่มีอาการนั้นอีกแล้ว
ครับ ครับ
อืมใช่
ประมาณสองปีแล้วไม่มีอาการนั้น
ค่ะ
ครับอันนี้ถึงว่าเดินสายบุญไปทั่วอีสานล่าสุดนี่พี่ติ๋วไปสร้างอะไรนะที่จังหวัดอะไรนะ
พระโมคคัลลาสารีบุตร
โมคคัลลาสาบุตรก็คือจะทำพิธีเบิกเนตรเดือนไหนฮะ
อ๋อ
ก่อนสงกรานต์ครับ
ก่อนสงกรานต์อ่าโอเคครับก็นี่ก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะแต่ละท่านเนี่ยศรัทธาในตัวของอาจารย์หมอสุพัฒน์อยู่แล้วแล้วก็กินปฏิบัติอย่างพี่ติ๋วพูดเมื่อเช้าเนี่ยผมน่าสนใจก็คือว่าบางครั้งไม่ใช่น่ากินแล้วนอนรออาการดีขึ้นมันต้องมีอะไรออกกำลังกายใช่ไหม
มันต้องช่วยออกกำลังกายครับต้องออกกำลังกายด้วย
ออกกำลังกายด้วยควบคู่
มันต้องช่วยตัวเองด้วย
ฮะฮะอย่างมหาการนี่พี่เขาบอกว่ากินทั้งวันเลยยังไง
ก็ชงเหมือนกินน้ำชากินทั้งวัน
คือกินเหมือนเราทานน้ำ
มัน
ใช่เหมือนน้ำชาเลย
เลย แต่เหมือนกับเป็นการจิบน้ำอุ่นไปด้วยเพราะว่า
อ๋อ
อาจารย์หมอสุพัฒน์บอกอยู่เสมอว่าน้ำอุ่นคือเป็นยาอายุวัฒนะที่ดีมาก
เออตื่นเช้ามาขอให้กินน้ำอุ่น
ใช่
สองแก้วเลยผม
สองแก้วใช่ไหมฮะ
ตีสี่ก็สองแก้วแล้ว
เออคุณยายมาเพื่อเรามีโอกาสปฏิบัติหรือออกกำลังกายยังไงเดินจ็อกกิ้งหรืออะไรยังไงบ้าง
เดินไม่เดินแค่ในบ้านก็จะแย่แล้วค่ะ
เดินกันในบ้านใช่ไหม
กินน้ำอุ่นตลอดเหมือนกัน
ค่ะ
เออเออแล้วแล้วตื่นเช้ามาอ่ากินสมุนไพรตัวไหนบ้างครับ
ก็มีที่บำรุง
เอาบำรุงนะ
ร่างกาย
บำรุงร่างกายก็พญาช้างดำ
ค่ะใช่ใช่
แล้วก็กวนเหลืองอย่างนี้
ค่ะคนเหลืองนี่
นะจะอุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับคุณป้านะครับคุณป้ามีประสบการณ์หรือจากที่
อ๋อก็กินกับคุณยายค่ะ กิน ไอ้ ฟอกเลือดนะคะ
อ๋อกล่องแดงนี่นี่เขากินหน้าตาสวยนะใช่ไหม
กองแดง ค่ะ
คือฟอกเลือดจะเป็นสมุนไพรที่เหมาะกับสาวๆหรือว่าผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือสามารถทานได้ทุกเพศเลยแต่ว่าอย่างแบบว่าผู้หญิงทานก็จะช่วยแบบว่าทำให้หน้าตาสดใส
ก็คือ ผู้หญิงผู้หญิงทานเนาะไม่อันนี้ก็คือจะพูดเล่าให้ฟังคือเหมือนกับว่าผู้หญิงทานอ่ะเหมือนว่าเราอายุเยอะแล้ว
ค่ะ
เรารอบเดือนไม่มีแล้ว
อ่า
อ๋อ
แต่ว่าพอทานอันนี้มามันก็มาอีกนะ
โอ
อ่าก็เหมือน้มันฟอกเลือดอ่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่
อ๋อทำให้เลือดลมเราหมุนเวียน
ใช่เพราะว่าเราก็ห้าสิบห้าสิบสองห้าสิบสามแล้วนะ
ค่ะ
อืมอืมอืม
มันก็หมดไปแล้วแต่ก็กลับมาอีก
อ่า
นั่นไงทำให้ผิวพรรณหน้าตาเปล่งปลั่ง
อ่าใช่
ยังดูเป็นสาวอยู่ยังเป็นสาวอยู่
สดใสนะ อ่านะฮะหน้าแบบออกสีชมพูสีแดงขึ้นนี่ก็คือเป็นผลของเอ่อความศรัทธาในเรื่องของสมุนไพรใบยานะครับหลังจากนี้นะครับด้านหลังเราเนี่ยเห็นที่โล่งๆเนี่ยก็จะปลูกต้นสมุนไพรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ หนุมานประสานกายนะครับหนุมานนั่งแท่นทุกสมุนไพรนะฮะอาจารย์หมอสุพัฒน์บุญแสงจะมาปลูกไว้ที่นี่ใครที่จะเดินทางมาที่นี่น้องเตยบอกพิกัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่จะเดินทางมาที่จุดนี้นะคะหรือว่าศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับสมุนไพรจุดนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถเดินทางนะคะมาตามเส้นถนนสระบุรีหล่มสักผ่านตัวเมืองนะคะจังหวัดเพชรบูรณ์มาจนถึงทางขึ้นเขาค้อนะคะฝั่งบ้านนางัว
เรียบร้อยหมด
ติดกับถนนใหญ่จะเจอเซเว่นนะคะคุณผู้ชมสังเกตเซเว่นที่ติดกับทางถนนใหญ่ได้เลยนะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะประมาณ
คิดมากเครียด
สองถึงสาม กิโลสังเกตด้านขวามือนะคะก็จะเจอกับลานกว้างๆตรงจุดนี้เลยนะคะถ้าตรงขึ้นไปจะขึ้นเขาค้อเลยแต่ว่าด้านขวามือตรงนี้จะเป็นจุดที่เป็นศูนย์การเรียนรู้นะหรือว่าถ้าเลี้ยวเข้าไปอีกก็จะเป็นทางขึ้นไปวัดเขาถ้ำพระนั่นเองค่ะคุณผู้ชมก็สามารถปักหมุดมาได้นะหรือถ้าใครจะปักหมุดมาปักหมุดมาได้เลยนะคะที่วัดเขาถ้ำพระตำบลท่าพลอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ไม่ ยังจำไม่ได้แต่ว่า นะดำเนินการอยู่ได้คืนหมด ขอให้ ทุกอย่างมัน
ไม่น่า
ซึ่งจุดนี้นะคะก็จะอยู่ติดกับถนนใหญ่ทางขึ้นเขาค้อเลยค่ะ
ใช่ใช่
สามารถเดินทางมาได้ง่ายๆเลยหรือถ้าใครนะคะไม่มั่นใจยังไงสามารถติดต่อมาสอบถามเบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
โดนหลอกลวงแล้ว มาแบ่งกันด้วย แก๊งคอลเซ็นเตอร์
ซึ่งในวันนี้ก็ถือว่าเป็นหลายๆท่านนะคะเป็นสะพานบุญที่ได้มาร่วมกันนะคะแล้วก็ได้มาทำบุญร่วมกันแล้วก็เป็นการอนุรักษ์เกี่ยวกับสมุนไพรไทยกันด้วยค่ะ
ครับสถานที่ตรงนี้ก็อย่างที่บอกเมื่อวานเราได้มีการประชุมกับร่วมกับทางผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ที่นี่นะครับแล้วก็พระสงฆ์องค์เณรวัดเขาถ้ำพระนะฮะแล้วก็กรรมการวิสาหกิจชุมชนทุกอย่างนะฮะเราจะเริ่มร่วมกันที่นี่นะฮะจุดสตาร์ทวันที่หนึ่งนะครับแล้วก็ไปจบกันวันที่หกนะมีนาแล้วหลังจากนั้นก็เดือนเมษายนนะครับก็จะมีการ บวชนาคนะฮะบวชเนนเนี่ยที่นี่นะครับก็จะมีงานอีกต่างๆมากมายเข้ามานะครับฝากทุกท่านนะฮะจะไปเที่ยวเขาค้อฝั่งแคมป์สนรถบัสรถทัวร์ที่ขึ้นไม่ได้มาจอดในสถานที่ตรงนี้แล้วก็มาดูนะฮะต้นกล้าต้นสมุนไพรต่างๆที่ทางอาจารย์หมอสุพัฒน์บุญแสงได้ติดต่อมาแล้วนะครับเอาจะมาปลูกที่นี่ใครจะเชื่อนะครับในช่วงหนึ่งที่ประเทศไทยเราเจอวิกฤตสถานการณ์เรื่องของโควิดฟ้าทลายโจรนะฮะท่านรู้หรือยังว่าต้นมันเป็นยังไงและนำไปประกอบปรุงเป็นยาได้ยังไงนะครับว่านลังจืดอย่างนี้ใบย่านางนะครับซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสมุนไพรนะแต่เราเเราไม่รู้ว่าจะมาปรุงแบบไหนนะฮะยังไงซึ่งมาเรียนรู้กันที่นี่นะฮะอาจารย์หมอสุพัฒน์บุญแสงก็จะมาอบรมมาให้ความรู้และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวบ้าน ก็จะได้ส่งเสริมอาชีพนะครับอย่างต้นสมุนไพรที่มาประกอบเพชรสังฆาต และหนุมานประสานกายอย่างนี้ตันหลายหมื่นบาท ชาวบ้านเกษตรกรเมื่อวานได้คุยกับท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ใหญ่ก็บอกว่าจะเอาพี่น้องเกษตรกรบางครั้งปลูกข้าวมันล็อกที่ตันละ หกพัน หมื่นแต่เนี่ยคือ หกเจ็ดหมื่นนะครับอันนี้คือผลพลอยได้นะนะครับก็อยากให้พี่น้องอได้มาสนับสนุนโครงการสถานที่ตั้งตรงนี้อย่างที่น้องเตยบอกก็คือ
ค่ะ
เราจะขึ้นเขาค้อเนี่ยฝั่งแคมป์สนหรือจะขึ้น วัดเขาถ้ำพระก็มาพบกันที่นี่ได้
ค่ะ
นะครับซึ่งวันนี้สายบุญสองสองสายก็คือมาจากพัทยาแล้วก็จากกรุงเทพเนี่ยคือคุณยายมาเฟืองเนี่ยติดตามมาตั้งแต่ปางข้าวสารนะครับเจาะบาดาลทำบุญมาทุกที่วันนี้สิ้นสุดการเดินทางหลายหมื่นลี้แล้วนะ อาจารย์หมอสุพัฒน์จะประจำอยู่ที่นี่ <laughs> รู้สึกยังไงอาจารย์สุพัฒน์บอกว่าจะอยู่ที่นี่ปักหลักที่นี่เพื่อส่วนรวมนะฮะ
ก็ดีใจด้วยนะคะ เป็นห่วงท่านนะ
อ๋อเป็นห่วงเพราะว่าอยู่ที่นู่นโดนทั้งคดีความทั้งอะไรเยอะแยะนะ
ใช่
แล้วท่านทำบุญที่นี่ท่านจะหลุดพ้นทุกอย่าง
ค่ะ
อ่าก็นี่อาศัยเมื่อวานนี้พอบอกว่าอ่าคุณยายมาเฟืองเดินทางมาท่านก็ดีใจเพราะว่าไม่ทิ้งท่านยามที่ท่านถูกใส่ความใส่ร้ายไม่ว่าจะเรื่องการเงินข้อปฏิบัติต่างๆท่านยังมีกำลังใจอย่างน้อยก็ต้นต้นทางก็สองครอบครัวนะฮะก็คือทางพี่ติ๋วด้วยทางพี่นิตยาแล้วก็คุณยายมาเฟืองเป็นกำลังใจให้ท่านนะครับว่าอาจารย์หมอสุพัฒน์บุญแสงมีเจตนาประสงค์ที่จะสร้างเพื่อส่วนรวมจริงๆนะครับมาสนับสนุนกันได้ผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็แวะมาที่นี่มาร่วมบุญแล้วแต่กำลังศรัทธานะครับ อีกสักสักพักหนึ่งนะฮะผมจะขึ้นป้ายคันเอาตรงนี้แล้วก็ติดต่อนะฮะซึ่งวันนี้แน่นอนแล้วครับเป็นบุญของเราก็คือท่านเจ้าคุณญาณพิเศษนะครับจะเดินทางมาที่นี่นะมาให้ศีลให้พรมาให้วัตถุมงคลด้วยนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะฮะมาร่วมมาวันนี้ไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่หกหรือหลังจากนั้นนะเราจะมีการตั้งเต็นท์อย่างนี้แหละต้อนรับทุกท่านอยู่นะครับ
ใช่ค่ะสำหรับใครที่ติดตามรายการอยู่นะคะก็ฝากคุณผู้ชมถ้าใครที่อยากจะร่วมทำบุญในครั้งนี้นะคะก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ตามเบอร์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ฝากช่วยกันนะกดไลค์กดแชร์บอกต่อเป็นสะพานบุญนะคะให้กับทางเพจเฟซบุ๊กสุพัฒน์ทีวีด้วยเราก็จะมีโครงการดีๆรวมถึงสาระน่ารู้ดีๆมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ
ใช่ใช่โกง โกงเงิน เงินขายยาที่คลินิก ครับสำหรับท่านที่รับฟังทางสถานีวิทยุวพชนะครับพระพุทธศาสนาแห่งชาติพุทธมณฑลสายสี่นะครับตอนนี้เราลิงก์สัญญาณไปกี่จังหวัดน้องเตยนะฮะ
วันนี้นะคะที่ออกรายการนะคุณผู้ชมสามารถรับชมนะคะเราก็รับฟังได้นะคะลิงก์สัญญาณไปยังคลื่นวิทยุนะคะไปถึงเก้าคลื่นเลยนะคะ
ครับก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราชจนถึงจังหวัดเชียงใหม่ท่านที่รับฟังอยู่ขณะนี้นะครับก็เราอยู่ที่เขาค้อเพชรบูรณ์นะครับเพื่อที่จะสร้างโรงพยาบาลสมุนไพรนั่นเองนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ได้ใครมีโอกาสได้เดินทางมาเที่ยวเขาค้ออย่าลืมแวะมาสถานที่ตรงนี้นะครับอ่ะท้ายนี้นะฮะอยากให้ทั้งสองท่านนะฮะได้
ค่ะ ค่ะ
ฝากอะไรถึงพี่น้องชาวบ้านที่รับชมรายการเรานะครับอ่ะยายมาเฟืองก่อนเลย
ยายพูดว่ายังไงพูด
พูดยังไงก็ได้ว่าเรื่องงานบุญการกุศลอะไรฮะ
ฟังยายพูดไหม
อ่ายายพูดเลย
ยาย ยายก็ พูดไม่ได้ตั้งใจยายก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะ
ครับครับครับได้เลยฮะ
แต่ก็ เจตนาคือว่า ทำดีมาตลอดตั้งแต่เด็กนะคะ
ตั้งแต่เด็ก
ค่ะตั้งแต่เด็ก
ได้ข่าวว่ามีทุนร้อยห้าบาท
ใช่ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท
ค่ะตั้งตัวมา ก็ตั้งใจทำดีมาตลอดเลยค่ะ
ครับสาธุเลยฮะ
ทำมา ไม่รวยอะค่ะแต่ทำบุญมามากมาย
สาธุ
สาธุค่ะ
สาธุ
พระ
ขอให้สุขภาพเราฟื้นมาทุกอย่างนะ
ค่ะ ค่ะเอาเด็กโคราชมาใช้ตั้งเกือบสี่ร้อยคนนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ได้ไปสร้างพระที่วัดตะเคอเมืองคงนะพระทองนะคะ
ผ้าทอง
หน้าต่างหกศอก
อ๋อ
พระโมคคัลลาสารีบุตรพร้อมนะคะ
เออตรงกันเลยนะเออ
เพราะ ไม่มีตังค์นะคุณนะเบียร์แชร์นะ
โอ้โห
ไปฟังเทศที่ วัดสุทัศน์นะคะบอกหลวงพ่อโยมเนี่ยอยากสร้างพระนะให้เหมือนท่านเลยถ้ามีสตังค์ เบียร์แชร์เลยค่ะ
โอ้โหสาธุใจใหญ่ไหมอาให้พี่ติ๋วสรุปดิ
ค่ะอ่ะ อยากให้พี่ติ๋วได้แบบว่าฝากถึงคุณผู้ชมสักนิดนึง
ก็ มาฮะมาต้องลอง อ่าสมุนไพรหลวงพ่อต้องลองถ้าไปฟังคนอื่นไม่เห็นผลนะต้องลองด้วยตัวเองที่เราเป็นอะไร
อืม
ค่ะ
สมัยก่อน
แล้วจะเห็นผลเองวันข้างหน้า
อ๋อใช่ใช่
ค่ะ
สรรพคุณนี้ต้องดูด้วยตัวเองฮะมันเชื่อคนอื่นไม่ได้
ที่ถวายพระ ถวายพระอะไรอะค่ะ
อ่าเพราะว่าพี่ติ๋วก็คือประสบการณ์
สักสามสิบกว่าไร่ได้
ใช่
จริงเลยประสบการณ์ตรงเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครแบบว่าอยากรู้ว่าสมุนไพรนี้จะดีกับสุขภาพยังไงนะคะก็ต้องลองเปิดใจอย่างพี่ติ๋วแล้วก็พี่นิตยา
ถวาย ถวาย
อย่าหูเบาอย่างเดียว
นะคะแล้วก็คุณยายมาเฟืองใค่ะ
ครับครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับท่านใดที่รับฟังทางสถานีวิทยุวพชนะครับวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติลิงก์ไปยังจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดกาญจนบุรีในเขตกรุงเทพก็คือฝั่งประชาอุทิศนะฮะที่รับฟังอยู่ขณะนี้นี่คือเสียงจากสถานที่ก่อสร้างโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยนะครับโดยการนำของอาจารย์หมอสุพัฒน์บุญแสงนะครับจะเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนโดยทั่วหน้านะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการแล้วก็ขอบคุณแขกรับเชิญถือว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรงกับการใช้สมุนไพรและก็ศรัทธาในตัวของหลวงพ่อด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ